พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในโลหิตสูตรว่า ศาสดาบางคนในโลกนี้ ออกจากเรือน บวชเป็นบรรพชิต ได้บรรลุประโยชน์ของความเป็นสมณะแล้ว จึงแสดงธรรม สอนสาวกว่า เรื่องนี้เป็นประโยชน์ และความสุขแก่ท่านทั้งหลาย แต่สาวกไม่ตั้งใจฟัง ไม่เงี่ยโสตสดับ และก็ไม่ประพฤติตามคำสอน เหมือนบุคคล ตัดเครื่องจองจำเก่าได้แล้ว สร้างเครื่องจองจำใหม่ ศาสดาประเภทนี้ สมควรถูกทักท้วงในโลก และการทักท้วงศาสดาเห็นปานนี้ ก็เป็นความจริงแท้ ในโลกนี้ มีผู้ประกาศตนเป็นเกจิอาจารย์ เป็นเจ้าลัทธิกันมากมาย เที่ยวสอนผู้อื่น ที่มีจริต อัธยาศัยคล้ายกับตน ให้มานับถือและเป็นสาวก ใครที่มีผู้มานับถือมาก มีสาวกมาก ก็ย่อมแสดงถึงความสามารถ ในการแนะนำสั่งสอน มีทั้งสอนถูกแล้วก็สอนผิด ยากที่จะแยกแยะได้ ว่าใครเป็นบุคคล ผู้ที่สมควรเป็นศาสดาอย่างแท้จริง เพราะศาสดาบางท่าน ได้บรรลุธรรม แต่สอนไม่เก่ง บางท่านไม่มีคุณวิเศษอะไร แต่สอนเก่งมาก ส่วนบางท่านทั้งไม่ได้บรรลุธรรม ทั้งสอนก็ไม่เก่ง ฉะนั้น ศาสดาทั้งหลายในโลกนี้ จึงมีทั้งที่ควรถูกทักท้วง และก็ไม่ควรถูกทักท้วง สำหรับวันนี้ เราจะมารับฟังลักษณะ ของศาสดา ในอุดมคติกันนะจ๊ะ ครั้งที่แล้ว หลวงพ่อได้เล่าถึงพุทธวาทะ ในการแก้ข้อกล่าวหา ของโลหิตจพราหมณ์ ผู้มีความเห็นไม่ถูกต้อง คือ เห็นว่าเมื่อบรรลุธรรมแล้ว ไม่ควรแนะนำคนอื่น เพราะกริยาเช่นนั้น เป็นความโลภ และเปรียบเสมือน การตัดเครื่องจองจำเก่าได้แล้ว มาสร้าง เครื่องจองจำใหม่ แต่พระพุทธองค์กลับมอง ในแง่ของประโยชน์ที่ผู้ฟังจะได้รับ เหมือนดังพระเจ้าประเสนทิโกศล ทรงปกครองแคว้นกาสีและโกศล เมื่อพระองค์ทรงเสวยสุขอยู่ ในราชสมบัติแล้ว ก็ควรมีมหากรุณา แก่พสกนิกร ไม่หวงแหนทรัพย์สมบัติ ซึ่งเป็นความสุขที่พสกนิกรของพระองค์ จะพึงมีพึงได้ เพราะพระราชาไม่แบ่งปัน ก็แสดงว่ามีความโลภ ดังนั้น ต้องดูที่เจตนาว่า เป็นความโลภ หรือความเมตตานะจ๊ะ จากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงลักษณะ ของศาสดาสามจำพวก ที่ควรถูกทักท้วง ศาสดาประเภทแรก คือ คนบางคนในโลกนี้ ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ยังไม่บรรลุจุดหมายแห่งความเป็นสมณะ แต่กลับแสดงธรรมสอนสาวกว่า เรื่องนี้เป็นประโยชน์ และความสุขแก่ท่านทั้งหลาย สาวกของเขา ไม่ตั้งใจฟัง ไม่อยากรู้ และหลีกเลี่ยงที่จะประพฤติตามคำสอน เหมือนบุรุษ ที่ลุกเข้าไปหาสตรี ที่ไม่มีใจให้ตน หรือดุจบุรุษสวมกอดสตรี โดยการใช้กำลังเข้าหา ข้ออุปมานี้ จัดว่าเป็นความโลภอันชั่วร้าย เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใด จะช่วยผู้สอนได้ ศาสดาประเภทนี้ สมควรถูกทักท้วงในโลก และการท้วงศาสดาเห็นป่านนี้ ก็เป็นความจริง เป็นธรรม ไม่มีโทษ ศาสดาประเภทที่สองคือ คนบางคนในโลกนี้ ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ยังไม่บรรลุจุดหมายแห่งความเป็นสมณะ แต่กลับแสดงธรรมสอนสาวก ให้รู้ถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ สาวกเขาตั้งใจฟังเป็นอย่างดี มีความกระหายใคร่รู้ และตั้งใจประพฤติตามคำสอน เหมือนชาวนาที่ไม่เอาใจใส่ ในที่นาของตน แต่เข้าใจนาของผู้อื่นว่า เป็นที่ควรบำรุง ศาสดาประเภทนี้ สมควรถูกทักท้วงในโลก และการท้วงศาสดาเห็นปานนี้ก็เป็นความจริง ศาสดาประเภทที่สาม คือ คนบางคนในโลกนี้ ออกจากเรือน บวชเป็นบรรพชิต ได้บรรลุประโยชน์ของความเป็นสมณะแล้ว จึงแสดงธรรมสอนสาวกว่า เรื่องนี้ เป็นประโยชน์ และความสุขแก่ท่านทั้งหลาย แต่สาวกไม่ตั้งใจฟัง ไม่เงี่ยโสตสดับ และหลีกเลี่ยงที่จะประพฤติตามคำสอน เหมือนบุคคล ตัดเครื่องจองจำเก่าได้แล้ว ไม่ควรสร้างเครื่องจองจำขึ้นใหม่ ข้ออุปมานี้ก็เช่นเดียวกัน ธรรม คือความโลภนี้ จัดว่าเป็นความชั่วร้าย เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใด จะช่วยผู้สอนได้ ศาสดาประเภทนี้ สมควรถูกทักท้วงในโลก และการท้วงศาสดาเห็นป่านนี้ ก็เป็นความจริงแท้ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว โลหิตจพราหมณ์ได้ทูลถามว่า มีศาสดาประเภทอื่นอีกไหม ที่ไม่ควรถูกทักท้วงในโลก พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่ามี แล้วตรัสถึงเรื่องราวของพระองค์ว่า ทรงเสด็จอุบัติขึ้นเพื่อประโยชน์แก่โลกอย่างไร ทรงแสดงธรรมงดงามเพียงไร ผู้ฟังธรรมแล้ว มีศรัทธาเลื่อมใส ออกบวช สมบูรณ์ด้วยศีล มีอินทรีย์สังวร มีสติสัมปชัญญะ สันโดษ อยู่ในที่อันสงัด ได้ฌานสี่ และวิชาแปด ศาสดาอย่างนี้ และสาวกอย่างนี้ อันใครๆไม่ควรทักท้วง ใครทักท้วงก็เป็นการท้วงที่ผิด ไม่เป็นธรรม และประกอบไปด้วยโทษ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว โลหิตจพราหมณ์ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ บุรุษผู้หนึ่ง ดึงผมของบุรุษอีกผู้หนึ่ง ซึ่งกำลังจะตกไปสู่เหวคือนรกไว้ ฉุดขึ้นมาแล้ว ให้ยืนอยู่บนปากเหว ข้อนี้ฉันใด ข้าพระองค์กำลังจะตกไปในเหวคือนรก พระโคดมผู้เจริญ ได้ยกขึ้นแล้ว ให้ยืนอยู่ในที่ที่ปลอดภัยฉันนั้นเหมือนกัน ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก เปรียบเสมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด โดยคิดว่าคนมีจักษุจักเห็นรูปฉันใด พระโคดมทรงประกาศพระธรรมโดยอเนกปริยายฉันนั้นเหมือนกัน ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระองค์จงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า โทษได้ถึงข้าพระองค์ผู้เป็นพาล เป็นคนหลง รู้เท่าไม่ถึงการ ข้าพระองค์ได้ทักท้วงพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นศาสดา อันสาวกไม่ควรทักท้วงในโลก และการท้วงพระผู้มีพระภาคนั้น ก็ไม่เป็นความจริง ไม่ชอบธรรม เป็นการทักท้วงที่ประกอบไปด้วยโทษ ขอพระผู้มีพระภาค ทรงอดโทษให้แก่ข้าพระองค์ เพื่อความสำรวมต่อไปด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เอาเถอะโลหิตจะ โทษได้ถึงแก่ท่านผู้เป็นคนพาล เป็นคนหลง ผู้ไม่รู้เท่าถึงการ ท่านได้ทักท้วงเรา แต่ท่านได้เห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้ว จงกระทำคืนตามธรรมเถิด เราย่อมอดโทษให้ท่าน นี้เป็นความเจริญในอริยวินัยนี้ ผู้เห็นโทษโดยความเป็นโทษ ย่อมกระทำคืนตามธรรม ย่อมถึงความสำรวมต่อไป เห็นไหมจ๊ะ ว่าพระบรมศาสดาของเรานั้น เป็นผู้เปี่ยมไปด้วยพระปัญญาธิคุณ โลกไม่ได้ทรงตำหนิ แนวความคิดของโลหิตจพราหมณ์ ว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิโดยทันที แต่ทรงใช้อาเทศนาปาฏิหาริย์ เพื่อให้เจ้าของความคิด เป็นผู้ตัดสินเองว่าสิ่งที่ตัวเองคิดนั้น เป็นความเห็นถูกหรือผิด คือให้กล้ายอมรับความจริงด้วยตัวเอง เมื่อกล้ารับผิด ก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่สดใสกว่าเดิม ดังนั้นพวกเราจะต้องศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้แตกฉาน และฝึกฝนตนเอง ให้มีไหวพริบปฏิภาณ ในการทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร แนะนำชาวโลกให้ละความเห็นผิด และให้ดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง คือเส้นทางไปสู่สวรรค์และนิพพานกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกัน เหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต